ตอนที่ สิบ บทเพลงใต้แสงจันทร์ เจ้าชายกราโนเวนและเจ้าหญิงกรานาเดียแห่งไคซีลอน ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับเจ้าชายพาโวซาแห่งฟิโฟเลีย เพื่อแจ้งข่าวสารเชิญแก่อาณาจักรทั้งหลาย มาร่วมงานอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายฟานโทรนาแห่งยูบิลอน และเทพธิดาแห่งบุพชาติคีนารา ซึ่งเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งไคซีลอน เป็นพระญาติของเจ้าชายฟานโทรนาจึงมาในนามแห่งอาณาจักรยูบิลอนในการเดินทางครั้งนี้ โดยเจ้าชายพาโวซาแห่งฟิโฟเลีย ร่วมเดินทางมาในฐานะพระสหาย และมาท่องเที่ยวในคราวเดียวกัน ทั้งสามพระองค์เดินทางมายังดินแดนฟิลแลนเดอร์ก่อน และได้นำคำเชิญไปยังอาณาจักรที่ได้รับมอบหมายมาสามแห่ง คืออาณาจักรบนที่ราบสูงฮิริมัส อาณาจักรแห่งป่าผลไม้ฟูเดียน และอาณาจักรแห่งทุ่งหญ้าจามิราส ซึ่งทั้งสามพระองค์ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากพันธมิตรทั้งสามอาณาจักรนี้ ทั้งสามเพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยวในอาณาจักรทั้งสามแห่ง ได้ชมทิวทัศน์บนที่ราบสูง ลิ้มรสผลไม้หลากหลายชนิด และควบอาชาไปในดินแดนทุ่งหญ้า ในอาณาบริเวณที่สุดกว้างไกล เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี เหมือนพรมผืนใหญ่ ตัดกับทุ่งธัญพืชสีทอง และหมู่ดอกไม้เต็มไปทั่วผืนดิน ทั้งสามได้ใช้เวลาไปกว่าครึ่งเดือนในการท่องเที่ยวในทั้งสามดินแดนนี้ แล้วจึงอำลามุ่งหน้าไปยังดินแดนมารีนาเดีย ดินแดนแห่งท้องทะเลกว้าง เมื่อเดินทางมาถึงชายฝั่ง เจ้าชายกราโนเวนได้หยิบเอาเปลือกหอยสีขาวนวลสองประกายมุกออก และเปิดเปลือกหอยที่ประกบกันอยู่นั้นออก และมันได้เปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นเรือสีขาวราวไข่มุก แล้วทั้งสามก็ลงไปนั่งอยู่ในเรือเปลือกหอยลำนั้น เรือค่อยๆแล่นออกทะเลไปเอง มุ่งสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เรือแล่นมาได้สักพักใหญ่ ใจกลางทะเลก็มีวังน้ำวนอยู่ตรงหน้า แล้วเรือก็ค่อยๆหมุนวนลงสู่เบื้องล่าง ใต้มหาสมุทรสีน้ำเงินนั้น กราโนเวน เจ้าไปได้เรือวิเศษลำนี้มาจากไหนกัน มันสุดแสนวิเศษจริงๆ พวกเราไม่ต้องว่ายน้ำหรือดำน้ำให้เหนื่อยเลย ก็มาถึงมารีนาเดียได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย เจ้าหญิงกรานาเดียอุทานและถามอนุชาของนางอย่างตื่นเต้นยินดี ขณะที่เรือลำนั้นค่อยๆหมุนวนลงใต้มหาสมุทร แต่ยังเห็นปลาน้อยใหญ่ว่ายอยู่ข้างๆไม่ไกลจากเรือ โดยที่ผู้โดยสารนั้นสามารถหายใจได้ โดยไม่รู้สึกเลยว่าอยู่ใต้น้ำแล้ว อโมรีสหายของข้ามอบให้ เดี๋ยวอีกหน่อยท่านก็จะได้พบกับเขาท่านพี่ เขาคือเจ้าชายของอาณาจักรเมอร์เมดาเชียวนะ กราโนเวนกล่าวตอบพระเชษฐภคินี
เจ้าชายของอาณาจักรเงือกอย่างนั้นเหรอ เจ้าไปรู้จักกับเขาได้ยังไงกันล่ะ กรานาเดียถาม ข้าเคยช่วยเขาโดยบังเอิญ จากการต่อสู้กับโฟเชอร์ เจ้าชายแห่งคัลวัส จอมอันธพาลนั่น ในคราวที่ข้าไปเรียนพลังเวทกับท่านจอมเวท โอมา ซึ่งอยู่แถวริมทะเลในคราวหนึ่ง ข้าได้พบกับอโมรีที่ขึ้นมาจากทะเล มาพักผ่อนที่โขดหินแห่งหนึ่งแถวๆนั้น แต่เกิดพบกับโฟเชอร์เข้า จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ซึ่งเจ้าโคเชอร์นี่ชอบหาเรื่องหรือท้าตีท้าสู้กับผู้อื่นไปทั่ว ข้าจึงยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ และได้เป็นสหายกับเขา เขาได้ให้เรือลำนี้มาเผื่อมีโอกาสจะได้ใช้มันไปหาเขาได้ และวันนี้ก็มีโอกาสได้ใช้พอดี กราโนเวนเล่า เอาละถึงแล้วขึ้นจากเรือเถอะ ข้าส่งข่าวให้อโมรีล่วงหน้าแล้ว กราโนเวนกล่าวแล้วขึ้นจากเรือเป็นคนแรก เรือได้เข้าจอดเทียบท่าหน้าลานกว้าง ซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่ปราสาทเงือกใต้ทะเลพอดี มีเงือกทหารอยู่ห้าตนว่ายน้ำมาอย่างพวกเขา พวกเราได้รับคำสั่งจากเจ้าชายอโมรีมารับอาคันตุกะทั้งสามเข้าไปยังปราสาทขอรับ ทหารนายหนึ่งกล่าวแนะนำและนำทางพวกเขาเข้าไป ทั้งสามเดินเข้าไปในปราสาทตามเงือกทั้งห้าตน ไปยังห้องโถงกว้างด้านหนึ่งของปราสาทสีทองใหญ่โต และยังมีทางแยกไปที่ห้องอื่นๆ อีกหลายทางด้วยกันด้วย เมื่อไปยังห้องโถงกว้าง ก็พบกับเงือกหนุ่มตนหนึ่งที่มีรูปร่างสง่างาม ผมยาวสยายสีออนดุจเปลวเพลิงใต้ทะเล รับกับหางสีส้มทองเป็นประกายสวยสดงดงาม บนศีรษะสวมรัดเกล้าทองคำพร้อมคล้องสังวาลทองคำประดับด้วยไพรินและเพชรพลอย ดูเด่นสะดุดตา ขอต้อนรับสู่เมอร์เมดาและปราสาทของข้า เจ้าชาย เจ้าหญิงแห่งไคซิลอน และเจ้าชายพาโวซาแห่งฟิโฟเลีย โดยเฉพาะท่านกราโนเวน ข้าดีใจมากที่เจ้ามาเยี่ยมข้า หลังจากที่ช่วยข้าต่อสู้กับโฟเชอร์ในคราวนั้น ก็ไม่ได้พบกันอีก คราวนี้มีโอกาสเลี้ยงขอบคุณเจ้าแล้ว คืนนี้พวกเราจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับพวกท่านทุกคน และจะแนะนำพวกท่านกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ของข้าอย่างเป็นทางการ เจ้าชายอโมรีเข้ามาพูดคุยอย่างเป็นกันเอง และสวมกอดสหายรักกราโนเวนและจับมือทักทายเจ้าหญิงและเจ้าชายแห่งฟิโฟเลีย อย่างยินดี
พวกท่านเพิ่งมาถึง เชิญพวกท่านไปพักผ่อนที่ห้องรับรองก่อนเถิด แล้วพบกันงานเลี้ยงค่ำนี้ เจ้าชายอโมรีกล่าวแล้ว ให้ทหารเงือกนำคางอาคันตุกะไปยังห้องรับรอง พร้อมกับเงือกสาวคอยรับใช้จำนวนหนึ่งติดตามไปด้วย เชิญเจ้าชายกระโนเว่นพักห้องนี้ไปคะ ข้าจะนำทางให้ มีอะไรขาดตกบกพร่อง เชิญสั่งข้าได้ทุกเมื่อ เงือกสาวผมแดงยาวสลวยว่ายนำทางเจ้าชายเข้าไปในห้องพักที่แยกไปทางซ้าย ส่วนเงือกสาวอีกสองตนก็นำทางเจ้าหญิงกรานาเดียไปยังห้องอีกห้องหนึ่ง อีกตนก็นำทางเจ้าชายพาโวซาไปยังห้องด้านขวาสุด เชิญไปคะ เจ้าชายพาโวซา เงือกสาวผมสีบลอนด์อมฟ้านำเข้าในห้องรับรองที่จัดประดับตกแต่งอย่างสวยงามวิจิตรการตา เสาในห้องเรืองแสงส่องสว่างสีขาวนวลสบายตา มีส่วนเตียงนอน ส่วนพื้นที่นั่งเล่นอ่านหนังสือพร้อมสรรพ นางแนะนำส่วนต่างๆในห้อง รวมถึงห้องน้ำส่วนตัวในห้องด้วย เชิญท่านพักผ่อนได้ตามสบายไปคะ จะทรงหลับสักครู่ก่อน หรือว่าจะส่งน้ำเลยไหมคะ ถ้าต้องการส่งน้ำข้าจะผสมน้ำอุ่นกับสมุนไพรเพื่อผ่อนคลายให้ พร้อมกับจุดเครื่องหอมถวาย ทรงโปรดกลิ่นหอมประเภทไหน เชิญสั่งข้าได้เลยไหมคะ นางกล่าวพร้อมกับทอดสายตา และส่งรอยยิ้มหวานหยาดเยิ้มไปยังเจ้าชายหนุ่มผู้มีรูปโฉมงดงามราวอิสตรี ก็ดี เจ้าจัดการได้เลย เจ้าชายพาวูซ่ากล่าว เพคะ ข้าจะช่วยชำระกายของท่านได้ด้วย นางกล่าว พร้อมกับคิดในใจว่าช่างโชคดีที่ได้เข้ามารับใช้ชายรูปงามเช่นนี้ อาคันตุกะทั้งสามได้พักผ่อนและเปลี่ยนชุดใหม่พร้อมเข้าสู่งานเลี้ยงต้อนรับของอาณาจักรเมอร์เมดา เมื่อถึงเวลาบรรดาแขกเหรื่อก็มาพร้อมกันในงานเลี้ยง ราชาและราชินีเงือกประทับบนบัลลังก์เป็นประธานในงานเลี้ยง เจ้าชายอโมรีแนะนำอาคันตุกะให้รู้จักทุกคนในงาน นอกจากราชา ราชินีผู้เป็นพระบิดาและพระมารดาแล้ว ก็มีพระเชษฐา เจ้าชายอาลาโน และพระชายา เพอร์ลีนา เจ้าชายอาลาโนมีรูปร่างสง่างามไม่แพ้พระอนุชา มีผมยาวสยายสีเงินอมฟ้าดุจเดียวกับหางของเขาส่องประกายสีเงินอมฟ้าเช่นกัน และพระชายาที่เลอโฉม โดดเด่นกว่าเงือกสาวตนไหนในงาน มีดวงหน้างดงามหวานซึ้งชวนหลงไหล เส้นผมสีเงินอมชมพู รับกับท่อนหางสีขาว ดุจไข่มุกสีชมพู เป็นประกายดุจโอปอลเหลือบรุ้ง
พระชายาทรงมีพระสิริโฉมงดงามเป็นเลิศจริงๆ ข้าเองก็เคยได้ยินกิตติศัพท์เรื่องความงดงามของท่านว่าเป็นเลิศในอาณาจักรเมอร์เมดา วันนี้ได้พบเจอถือว่าเป็นโชคดีของข้าโดยแท้ เจ้าชายพาโวซ่ากล่าวชม ท่านกล่าวชมเกินไปแล้วเจ้าชายพาโวซ่า ข้าที่เป็นสตรีแท้ๆ ยังคิดว่าความงามของข้าช่างแสนธรรมดาเมื่อเทียบกับท่านเลย พระชายาเพอร์ลิน่ากล่าวตอบ ขออภัยเจ้าชายพาโวซ่า เดิมทีข้าและชายายังคิดว่าท่านเป็นเจ้าหญิงผู้เลอโฉมเสียอีกในครั้งแรกที่ได้พบ แต่พออโมรีแนะนำท่านจึงได้ทราบว่าท่านคือใคร เจ้าชายอาราโนกล่าว ข้าถูกเข้าใจผิดเช่นนี้จนชินเสียแล้วล่ะ ข้าไม่ถือสาหรอก เจ้าชายพาโวซ่ากล่าว ข้าได้ยินมาว่าที่เมอร์เมดามีกองทัพที่ยิ่งใหญ่สามกองทัพที่เกรียงไกรหาผู้ใดต่อกรได้ยาก ท่านเองก็เป็นหนึ่งในผู้นำกองทัพทั้งสามนี้ด้วยใช่หรือไม่ เจ้าชายพาโวซาถามต่อ ในอาณาจักรเรามีสามกองทัพที่เราภาคภูมิใจดังเช่นที่ท่านกล่าวมา มีกองทัพอโคโนราที่ข้านำทัพ กองทัพซอนบีเทียของอโมรี และกองทัพอันโทซัวของแม่ทัพโอลินัว เจ้าชายอาลาโนกล่าว พอพูดถึงเขาก็มาถึงพอดี ตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่มาร่วมงานเลี้ยงเสียแล้ว แม่ทัพโอลินัว เจ้าชายอาลาโนเรียกตัวแม่ทัพที่เขากล่าวถึงมาแนะนำให้อาคันตุกะจากเฟอร์มาเมตาให้ได้รู้จักกัน โอลินัวเข้ามาถวายความเคารพแด่ราชาราชินีและอาคันตุกะทั้งสาม นั่นเขานี่นา เขานั่นเอง ไอดิส เจ้าหญิงกรานาเดียรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบกับเขาอีกครั้ง ซึ่งไม่คิดว่าจะได้พบเจอเร็วเช่นนี้ นางรู้สึกหัวใจเต้นแรงจากความรู้สึกตื่นเต้นยินดี จนเกือบจะซ่อนความรู้สึกไว้ไม่อยู่ มือสองข้างรู้สึกเกะกะขึ้นมาจนวางตัวไม่ถูก จึงได้แต่ประสานมือทั้งสองไว้นิ่งๆ เขาเป็นถึงแม่ทัพแห่งอาณาจักรเมอร์เมดา ถ้าบอกว่าข้าเคยจับตัวแม่ทัพของอาณาจักรไปทรมานกลั่นแกล้งเล่น คงไม่มีใครเชื่อแน่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากว่าเกิดความบาดหมางกันระหว่างอาณาจักรล่ะ กรานาเดียคิด มีภาพผุดขึ้นในสมองต่างๆ นานา แต่เมื่อทั้งคู่ได้สบตากัน นางมองเข้าไปยังดวงตาสีม่วงดุจอเมทิสคู่นั้น ใบหน้าและดวงตาของเขาไม่ได้บ่งบอกว่าเคยรู้จักนางมาก่อน สีหน้าเรียบเฉยจนดูเย็นชาไร้ความรู้สึกใดๆ
และคนสุดท้ายที่ได้รับการแนะนำคือเจ้าหญิงอามิเลีย พระขนิษฐาของเจ้าชายอาลาโน และเจ้าชายอมอรี เงือกสาวแรกรุ่น ใบหน้าอ่อนหวาน เรือนผมยาวสีม่วงแดง ท่อนหางเป็นสีม่วงอมน้ำเงินสวยงาม กลางหน้าผากมีปานสีแดงรูปหยดน้ำ ดูเด่นและสวยงามแปลกตา ยินดีที่ได้รู้จักเจ้าหญิงน้อย ท่านดูสดใสงดงามมาก ราวกับเทพธิดาแห่งมหาสมุทรเลยทีเดียว เจ้าชายพาโวซาและเจ้าชายกราโนเวนต่างกล่าวชม เจ้าหญิงน้อยมีใบหน้าแดงด้วยความเขินอาย ในขณะที่กล่าวขอบคุณเจ้าชายทั้งสอง และได้รับเชิญให้มานั่งทานเลี้ยงใกล้กับเจ้าหญิงกรานาเดียด้วยกัน เมื่อบรรดาแขกเหรื่อต่างนั่งประจำที่กันแล้ว การแสดงในงานเลี้ยงก็เริ่มต้นขึ้น เริ่มจากการร่ายรำแหวกวายวารีของเงือกสาวแสนสวยแปดตน จบโดยการรินเหล้าเลิศรสให้แก่บรรดาแขกสูงศักดิ์ทั้งหลาย ต่อด้วยการแสดงการประลอมยุทธกัน ระหว่างตัวแทนกองทัพทั้งสามของเงือกหนุ่มผู้สง่างามและกล้าหาญที่คัดเลือกมา และการแสดงอื่นๆ อีกหลายรายการ จนรายการสุดท้ายคือการร้องเพลงและเล่นดนตรีของกลุ่มเงือกที่สะกดทุกคนให้นิ่งฟังเสียงเพลงอันไพเราะ และสะกดทุกสายตาให้มองไปยังกลุ่มนักดนตรี บนลานเวทีการแสดงนั้น มีเพียงสายตาของเจ้าหญิงกรานาเดียเท่านั้น ที่มองไปยังเงือกหนุ่มผู้มีผมยาวสยายสีน้ำเงินเข้มเกือบดำ เมื่อสะท้อนแสงจะเห็นประกายสีน้ำเงิน เหมือนกับหางของเขา แต่ท่อนหางนั้นมีสีน้ำเงินออกแกมเขียว ที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับนาง ซึ่งกำลังมองในยังลานเวทีการแสดง แต่เหมือนเขาจะรู้ว่ามีสายตาจ้องมองเขาอยู่ จึงได้หันมามองสบตากับเจ้าหญิง ทั้งคู่สบตากันอยู่พักหนึ่ง แต่ทางฝ่ายกรานาเดียเป็นฝ่ายหลบสายตาคู่นั้นมาก่อน เมื่อการแสดงสุดท้ายจบลง บรรดาแขกก็ต่างพากันลุกขึ้นไปพูดคุยทักทายกัน และดื่มกับอาคันตุกะทั้งสาม เจ้าชายกราโนเวนสนทนาอยู่กับเจ้าชายอมอรี เจ้าชายอาลาโน และบรรดาขุนนางคนสนิท เจ้าหญิงกรานาเดียก็สนทนาอยู่กับพระชายาเพอร์ลินนา เจ้าหญิงอามิเลีย และเหล่าสตรีชนชั้นสูง ส่วนเจ้าชายพาโวซ่านั้นแวดล้อมไปด้วยเหล่าบรรดาธิดาและเงือกสาวชนชั้นสูง เมื่องานจบลง ทุกคนก็ทยอยแยกย้ายกันกลับที่พำนักของตน เจ้าหญิงกรานาเดียกลับเข้ามายังห้องพักของนางเพื่อเตรียมพักผ่อน และอนุญาตให้เงือกสาวที่คอยอยู่รับใช้ให้ไปพักผ่อนได้ ไม่ต้องอยู่คอยรับใช้นาง นางจึงอยู่เพียงลำพังในห้องนอน ขณะที่ล้มตัวลงบนเตียงใหญ่นุ่มฟูนั้น พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาคนอยู่ริมหน้าต่างห้อง จึงได้ลุกขึ้นตรงไปยังหน้าต่างนั้น
เจ้านั่นเอง ไอดิส กรานาเดียอุทานด้วยความดีใจ ข้าขออนุญาตเข้าไปพบท่านสักครู่จะได้หรือไม่ โอลินัวกล่าวขออนุญาต ได้สิ กรานาเดียกล่าวอนุญาต เจ้าหญิงกรานาเดีย ข้าไม่คิดว่าเราจะได้พบกันอีก ยิ่งกว่านั้น ท่านยังเป็นอาคันตุกะของเจ้าชายอโมรีอีกด้วย โอลินัวกล่าว ข้ายิ่งแปลกใจมากกว่าเจ้าอีก เจ้าเป็นถึงแม่ทัพแห่งอาณาจักรเมอร์เมดา คิดไม่ถึงจริงๆ กรานาเดียกล่าว ข้ามาขอให้ท่านอย่าได้เอ่ยถึงเหตุการณ์ที่อ่าวไมซิคาริสจะได้หรือไม่ เพื่อมิให้เกิดข้อพิพาทระหว่างสองอาณาจักร ถ้าหากใครรู้ว่าเจ้าหญิงแห่งไคซิลอนถูกเหล่าเงือกจับตัวกักขังไว้แล้วก็ คงจะเกิดเรื่องวุ่นวายเป็นแน่ โอลินัวกล่าว เจ้ากำลังปกป้องน้องชายของเจ้ากาลินัวงั้นหรือ กรานาเดียกล่าวถาม ท่านกล่าวถูกต้องแล้ว เขาถูกสถานการณ์บางอย่างบีบคั้นจนต้องหนีออกจากกองทัพ ไปจากเมอร์เมดา ถ้าเขาทำผิดอีก เขาจะไม่มีวันได้กลับมาที่นี่ ดังนั้นข้าจึงขอร้องให้ท่านปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ โอลินัวกล่าว ก็ถูกของเจ้า หากใครรู้ว่าข้าจับตัวแม่ทัพของเมอร์เมดามากักขังทรมานเล่น ก็คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ กรานาเดียกล่าวพลางชายตามองไปยังเงือกหนุ่ม แล้วใช้นิ้วม้วนปลายผมเล่น ข้าเองก็ไม่อยากเป็นตัวการสร้างความบาดหมางระหว่างสองอาณาจักรด้วย แต่ถ้าจะไม่ให้ข้าแพร่งพรายเรื่องนี้ เจ้าต้องขอโทษข้าสำหรับเรื่องในห้องอาบน้ำวันนั้นก่อน กรานาเดียกล่าว ในวันนั้นเพื่อที่จะหลบหนีออกจากไคซิลอน ข้าจำเป็นต้องเสียมารยาทกับท่าน โปรดอภัยให้กับข้าด้วยเจ้าหญิง โอลินัวกล่าวขอโทษ ข้ายังไม่ยกโทษให้ เจ้าต้องรับปากข้าสองเรื่องก่อน กรานาเดียกล่าว ท่านต้องการให้ข้าทำสิ่งใดหรือ โอลินัวถาม
พาข้าขึ้นไปเที่ยวชมจันทร์บนผิวน้ำได้หรือไม่ ปกติทุกคืนข้าจะออกไปชมจันทร์และดวงดาวก่อนนอนทุกคืน แต่ที่นี่มองไปทางไหนก็มีแต่ปลาว่ายน้ำและดอกไม้ใต้ทะเล ไม่เห็นดวงจันทร์และดวงดาว และข้าอยากชมจันทร์กลางทะเลดูสักครั้ง กรานาเดียกล่าว เรื่องนี้ข้ารับปากท่านได้ แล้วอีกเรื่องล่ะ โอลินัวรับคำ อีกเรื่องก็คือ ต่อไปนี้เราจะเป็นเพื่อนกันมิใช่ศัตรูคู่แค้น ในยามที่พวกเราอยู่ตามลำพัง อย่าเรียกข้าว่าเจ้าหญิง เรียกข้ากรานาเดียเท่านั้น และให้พูดคุยกับข้าแบบเพื่อน ไม่ต้องใช้คำพูดที่เป็นทางการแบบนี้ได้หรือไม่ กรานาเดียกล่าว ท่านเป็นถึงเจ้าหญิงของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ข้าเป็นเพียงข้ารับใช้ของเมอร์เมดา คงไม่เหมาะสมหากจะเรียกชื่อท่านตรงๆ และตีตัวเสมอท่าน โอลินัวกล่าว ข้าถึงได้บอกว่ายามเฉพาะที่อยู่ตามลำพังอย่างไรล่ะ กรานาเดียกล่าว ก็ได้ ข้ารับปากท่านกรานาเดีย โอลินัวกล่าวรับคำ แล้วตรงไปยังหน้าต่างที่เปิดอยู่ ยื่นมือออกมา กรานาเดียจับมือเขาไว้ แล้วแรงดึงจากเงือกหนุ่มทำให้นางปะทะเข้ากับตัวของเขา ซึ่งนางรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและอบอุ่นยิ่งนัก เขายื่นผ้าคลุมออกมาคลุมนางไว้ ท่านต้องใช้ผ้าคลุมพรางตัวเพื่อมิให้ผู้อื่นเห็น อาจจะเป็นที่ครหาได้ โอลินัวกล่าวแล้วว่ายน้ำพานางขึ้นมาบนผิวน้ำอย่างรวดเร็ว ที่นี่สวยจังเลย มองเห็นจันทร์เต็มดวง และดวงดาวเต็มท้องฟ้าเลย กรานาเดียก้าวเดินขึ้นจากชายหาดบนเกาะกลางทะเลที่โอลินัวพามา จะเรียกว่าเป็นเกาะก็คงไม่ถูกนัก มันเหมือนกับแนวพื้นดินที่โผล่ขึ้นมากลางทะเลมากกว่า มีเนื้อที่ประมาณปราสาทหลังใหญ่สองสามหลังติดกันเท่านั้น เมื่อโอลินัวขึ้นมาจากชายหาด ท่อนหางของเขาก็ค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นขามนุษย์มาแทนที่ เขาเดินตามขึ้นมาพร้อมคลุมร่างด้วยผ้าคลุมที่ติดมาด้วย ลมโชยแผ่วเบา แต่ร่างของกรานาเดียยังคงเปียกชื้นอยู่ ทำให้รู้สึกหนาว โอลินัวยื่นผ้าคลุมผืนหนึ่งคลุมร่างให้กรานาเดีย พร้อมกับใช้พลังเวทเป่าลมให้พัดผ่านทั่วร่างของเจ้าหญิง ทำให้เสื้อผ้าแห้งสนิท กรานาเดียรู้สึกว่าสายลมนั้นได้พัดไปทุกส่วนของร่างกายและทำให้อบอุ่นขึ้น และสังเกตว่าผ้าคลุมนั้นก็คือผ้าคลุมที่โอลินัวนำไปจากตัวนาง เมื่อวันที่จะหลบหนีออกจากไคซีลอนนั่นเอง
เจ้ายังเก็บเสื้อคลุมนี่ไว้อยู่หรือ กรานาเดียถาม ข้าต้องเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้เพื่อป้องกันการติดตาม แต่เมื่อมีโอกาสวันนี้ข้าขอคืนให้กับท่าน โอลินัวตอบ ขอบคุณนะ กรานาเดียดึงผ้าคลุมให้กระชับตัวขึ้น คราวก่อนเจ้ายังติดค้างการร้องเพลงให้ข้าฟังอยู่นะ จำได้หรือไม่ ร้องเพลงให้ข้าฟังอีกครั้งจะได้ไหม แต่คราวนี้ห้ามเจ้าใช้มนต์สะกดให้ข้าหลับนะ ข้าอยากฟังบทเพลงนั้นจนจบ กรานาเดียกล่าว ได้สิ โอลินัวกล่าว แล้วเริ่มต้นร้องท่วงทำนองอันไพเราะของบทเพลงใต้แสงจันทร์เต็มดวงที่งดงามของค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงดาราเต็มฟากฟ้า เจ้าร้องเพลงได้ไพเราะจริงๆ ข้าไม่เคยฟังเพลงที่ไพเราะเช่นนี้มาก่อน คงมีคนขอให้เจ้าร้องเพลงให้ฟังมากมายแน่เลยจริงไหม กรานาเดียกล่าวชม มีไม่มากนัก ส่วนใหญ่ข้าจะร้องเพลงกับกาลินัว เมื่อสมัยยังเด็ก และบิดามารดาเมื่อสมัยที่พวกท่านยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น โอลินัวเล่าให้ฟัง แสดงว่านอกจากครอบครัวแล้ว เจ้าไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟังเลยหรือ กรานาเดียกล่าวถาม โดยแอบดีใจลึกๆว่านางเป็นคนแรกที่เขาร้องเพลงให้ฟังนอกจากคนในครอบครัว ถูกแล้ว หลังจากศึกสงครามที่ทำให้บิดามารดาข้าจากไป ข้าก็ไม่เคยร้องเพลงอีก โอลินัวกล่าว การพูดถึงบิดามารดาผู้จากไปของเขา อาจจะทำให้โอลินัวรู้สึกเศร้าใจได้ กรานาเดียจึงเปลี่ยนเรื่องพูด คืนนี้ช่างวิเศษยิ่งนัก ข้าเพิ่งได้ฟังเสียงเงือกร้องเพลงท่ามกลางแสงจันทร์ที่ล้อมรอบด้วยทะเลเป็นครั้งแรก ขอบคุณเจ้ามากโอลินัว กรานาเดียชาว คืนนี้ดึกมากแล้ว ข้าว่าท่านควรจะต้องกลับไปพักผ่อนได้แล้วล่ะ โอลินัวกล่าว แม้ว่ากรานาเดียยังไม่อยากกลับลงไปใต้ทะเลนัก แต่เพื่อป้องกันปัญหาจึงยอมกลับตามคำแนะนำโดยดี โอลินัวจึงพานางกลับไปยังห้องบรรทมรับรองใต้ทะเล เมื่อส่งถึงแล้วเขาก็อำลาจากไป เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้เจ้าจะมาพาข้าไปเที่ยวชมอาณาจักรเมอร์เมดาหรือไม่ กรานาเดียถาม นั่นต้องแล้วแต่พระราชประสงค์ของพระใจอโมรีว่าจะทรงมอบหมายหน้าที่ให้แก่ผู้ใด ข้าต้องขอตัวก่อนกรานาเดีย โอลินัวกล่าวลาแล้วว่ายน้ำจากไป กรานาเดียเฝ้ามองเขาว่ายน้ำจากไปไกลแล้ว จึงเดินไปยังเตียงนอน แล้วล้มตัวลงบนที่นอนนุ่มสบาย แล้วหลับไปด้วยความรู้สึกยินดีและเป็นสุขยิ่ง
เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าชายกราโนเวนตื่นมาก่อน แล้วจึงเดินไปยังห้องพักของเจ้าชายพาโวซา ยังไม่ทันได้เคาะประตู ก็มีนางเงือกสาวเปิดประตูเดินออกมาห้าตน พอพวกนางเห็นเจ้าชายกราโนเวนก็ทำความเคารพแล้วเดินเลี่ยงจากไป กราโนเวนเดินเข้าไปในห้อง เห็นพาโวซานั่งจิบเครื่องดื่มร้อนมีควันลอยขึ้นมาเหนือถ้วยนั้นอยู่ที่โต๊ะหนังสือในห้องอย่างสบายอารมณ์ เมื่อสักครู่เห็นเงือกสาวห้าตนออกมาจากห้องท่าน หรือว่าพวกนางอยู่ในห้องนี้กันเมื่อคืน ท่านได้นอนบ้างหรือไม่ กราโนเวนถามทีเล่นทีจริง ท่านคิดไกลไปถึงไหนกัน พวกนางแค่อยากอยู่รับใช้ข้าเมื่อคืน ข้าบอกไปแล้วว่าไม่ต้องการ แต่พวกนางยังคงยืนยัน ข้าไม่อยากขัดความตั้งใจจึงให้อยู่ในโถงส่วนพื้นที่นั่งเล่นนี่แหละ เรื่องก็มีเท่านี้ พาโวซ่ากล่าว พอพวกนางตื่นขึ้นก็จัดแจงแต่งองค์ทรงเครื่องให้ท่านเสียแต่ช้าตรู่นี่เลยหรือ กราโนเวนถาม ถูกแล้ว ไม่อยากขัดความตั้งใจที่อุตส่าห์รอทั้งคืน แล้วท่านล่ะ ยังไม่แต่งตัวอีกหรือ ดูเหมือนว่าท่านเพิ่งจะลุกออกจากเตียงเลย พาโวซ่าถามพร้อมกับดูสหายที่อยู่ในชุดบางสำหรับใส่นอน พร้อมกับผมยาวสยายที่ดูยุ่งๆ เหมือนกับว่าใช้มือสางๆมาเท่านั้น ยังพอมีเวลา ข้าเลยตื่นมาหาเจ้าก่อน คิดว่าจะพากันออกไปดูบรรยากาศยามเช้าที่นี่ ว่าต่างกับบนผิวน้ำอย่างไรละ กราโนเวนกล่าว พวกท่านตื่นเช้ากันดีนะ ข้าเห็นประตูแง้มอยู่และได้ยินเสียงพูดคุย เลยถือวิสาสะเดินเข้ามา อาโมรีกล่าวทักทายสหายทั้งสอง วันนี้ข้าจะพาพวกท่านไปเที่ยวชมเกาะกลางทะเลกันเลย เข้ามาแจ้งพวกท่านให้เตรียมตัวก่อน ข้าและโอลินัวจะเป็นผู้นำทางการเที่ยวชมในวันนี้ อโมรีกล่าว พร้อมกับนำกราโนเวนกลับห้องเพื่อเตรียมตัว เงือกรับใช้ได้แจ้งข่าวนี้แก่เจ้าหญิงกรานาเดียด้วยเช่นกัน และเตรียมตัวให้แก่นางด้วยเสื้อผ้าใหม่ และจัดเตรียมสิ่งของที่จะต้องนำไป กรานาเดียดีใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อรู้ว่าโอลินัวจะเดินทางไปด้วย เมื่อทุกคนมากันพร้อมแล้ว ก็ออกเดินทางไปยังเกาะกลางทะเลที่เจ้าชายอโมรีกล่าวถึง ในขณะนี้มีผู้ร่วมเดินทางนอกจากอาคันตุกะทั้งสามแล้ว ก็มีเจ้าชายอโมรี เจ้าหญิงอมิเลีย โอลินัว และทหารคุ้มกันอีกสิบตน โดยอาคันตุกะทั้งสามนั่งเรือไป ส่วนชาวเงือกก็ว่ายน้ำไปกัน
เมื่อถึงเกาะโบเรียลิส อันเป็นจุดหมายทั้งหมดก็ขึ้นไปเที่ยวชมบนเกาะนั้น ชาวเงือกเมื่อขึ้นจากชายหาด ก็สวมชุดคลุมเพื่อเดินเที่ยวชมกัน โดยทหารคุ้มกันทั้งสิบคอยเฝ้าเรืออยู่ สองตนที่เหลือก็เดินตามมาคอยดูแลความปลอดภัยอยู่รอบๆ ในเกาะนี้มีแหล่งน้ำจืดไว้ดื่มกินแก้กระหายได้ ซึ่งมาจากน้ำตกสายเล็กๆในใจกลางเกาะ และสวนผลไม้รวมทั้งผลเบอร์รี่มากมาย เจ้าชายอโมรีกล่าว แล้วนำทางพวกเขาไปยังสถานที่ที่กล่าวถึง และให้ทุกคนเที่ยวชมทิวทัศน์บนเกาะแห่งนี้ ความงดงามที่แท้จริงของเกาะแห่งนี้ ต้องรอถึงยามค่ำคืนนี้ พวกท่านต้องชอบมากแน่ๆ เจ้าหญิงอามิเลียกล่าว ขณะที่ทุกคนนั่งพักทานอาหารริมลำธารใกล้น้ำตก ชมทิวทัศน์ ฟังเสียงน้ำตก และนกทะเลบินผ่านไปมา ในยามค่ำคืนจะแตกต่างกับตอนกลางวันอย่างไรหรือ เจ้าหญิงกรานาเดียถามเจ้าหญิงอามิเลีย ท้องฟ้าบนเกาะนี้ยามค่ำคืนจะมีแสงสีต่างๆสะท้อนไปมา ดูได้ทั้งคืนโดยไม่เบื่อเลย บางครั้งจะมีแสงสีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สลับกันไปมา และรอบๆบริเวณชายหาด จะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเรืองแสงขนาดเล็ก ที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่มันจะทำให้ทะเลแถบชายฝั่งเป็นสีเขียวเรืองแสง บางก็น้ำเงินเต็มไปทั่วบริเวณ ซึ่งหาดูไม่ง่ายนัก เจ้าหญิงอามิเลียพรรณนาให้ฟัง อยากให้ค่ำเร็วๆจัง ข้านึกภาพตามแล้วมันต้องงดงามมากๆแน่เลย กรานาเดียกล่าว พวกเราจะค้างคืนในเกาะนี้คืนหนึ่ง หากพวกท่านต้องการชมความงามบนเกาะนานๆ ข้านำสิ่งของต่างๆมาเผื่อไว้ด้วย เจ้าชายอโมรีกล่าว จริงหรือ เป็นความคิดที่ดี พวกเราจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เจ้าชายกราโนเวนกล่าว
งั้นตกลงตามนี้ พวกเราจะให้พวกทหารไปจัดเตรียมที่พักสำหรับคืนนี้ให้ล่วงหน้าก่อน เจ้าชายอโมรีกล่าว พร้อมกับเดินไปแจ้งทหารพร้อมกับโอลินัว เพื่อให้จัดเตรียมของและตระเตรียมเวรยามตอนกลางคืน ข้าขอตัวไปเดินเล่นสักหน่อยนะ เจ้าชายพาโวซ่ากล่าว แล้วลุกขึ้นเดินเที่ยวชมบริเวณน้ำตก แล้วเดินอ้อมไปทางด้านหลังในป่าไม้ด้านนั้น ส่วนเจ้าชายอโมรีเดินกลับมาแล้ว ก็สนทนากับเจ้าชายกราโนเวนต่อ ทั้งสี่นั่งพูดคุยกันอยู่สักครู่ เจ้าหญิงอามิเลียก็ขอหลับพัก เพื่อตื่นขึ้นยามค่ำคืนจะได้ไม่ง่วงนอนเสียก่อน เจ้าหญิงกรานาเดียจึงลุกขึ้นเดินชมรอบๆบริเวณบ้าง นางเดินออกจากริมลำธารเข้าไปยังสวนผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆ เห็นสวนเบอร์รี่หลากหลายชนิด หลายสีเต็มไปหมดก็ลองเด็ดชิม แล้วเดินไปเรื่อยๆ ก็พบกับโอลินัวในสวนเบอร์รี่นั้น ซึ่งเขากำลังเดินลาดตระเวนดูความปลอดภัยในรอบๆป่าเล็กๆ ในเกาะ นางจึงเดินเข้าไปทักทาย
ท่านแม่ทัพโอลินัว มาเดินลาดตระเวนอยู่ที่นี่หรือ ข้าไม่ค่อยเห็นท่านพูดคุยกับใครเลย ไม่เหมือนกับน้องชายของท่านที่ชอบพูดคุยกับเพื่อนฝูงอยู่เสมอที่อ่าวไมซีคาริสนั่น กรานาเดียกล่าวทัก ข้าชอบเป็นผู้ฟังมากกว่า แต่ไหนแต่ไรมากาลินัวจะเป็นฝ่ายพูด และข้าจะเป็นฝ่ายฟังอยู่เสมอ เขากล่าว เพราะเหตุใดเขาจึงได้ละทิ้งที่นี่ไปล่ะ ท่านเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่ กรานาเดียถาม เรื่องนี้มีผลกระทบบุคคลหลายคน ข้าไม่อยากกล่าวถึง ท่านถามเรื่องอื่นเถิด โอลินัวกล่าว ก็ได้ ข้าจะไม่พูดถึงกาลินัวอีก ท่านจะไปงานเลี้ยงของท่านพี่ฟานโทนาที่ยูบิลอนเมื่อหรือไม่ กรานาเดียถาม ถ้าหากองค์ราชาหรือเจ้าชายมีความประสงค์จะให้ข้าไป ข้าก็ต้องไปตามคำสั่ง โอลินัวตอบ โอลินัว เจ้าเห็นข้าเป็นสหายหรือเปล่า ทำไมถึงไม่มีความตั้งใจที่จะไปพบข้าเลยคะ เจ้าน่าจะใช้ความพยายามให้ได้ไปสิ ไม่ใช่แค่ว่าไปเพราะมีคำสั่งอย่างเดียวนะ กรานาเดียพูดเหมือนตัดพ้อเขา ท่านคือสหายข้า เจ้าหญิงกรานาเดีย โอลินัวตอบ ห้ามเรียกข้าเจ้าหญิง ตกลงกันแล้วไง จำไม่ได้หรือ เรียกชื่อข้าก็พอ กรานาเดียย้ำ ได้ กรานาเดีย โอลินัวกล่าว เจ้าน่าจะหัดยิ้มบ้างนะ ตั้งแต่ข้ามาถึงนี่ ข้ายังไม่เคยเห็นเจ้ายิ้มเลย สีหน้าเย็นชาตลอดเวลาเลย กรานาเดียกล่าวและเอานิ้วจิ้มมุมปากทั้งสองด้านขึ้น ให้หน้าเย็นชานั้นมีรอยยิ้ม ท่านเล่นเป็นเด็กๆไปได้ โอลินัวกล่าว พร้อมกับจับมือที่นุ่มละมุนนั้นออกจากใบหน้าเขา เจ้ากำลังไปไหนน่ะ ข้าเดินไปด้วยได้ไหม กรานาเดียถาม ข้าเพียงเดินตรวจดูความเรียบร้อยเท่านั้น ท่านจะเดินตามมาก็ได้ แต่ระวังลื่นด้วยนะ ช่วงนี้ทางจะชันขึ้น พูดยังไม่ทันขาดคำ กรานาเดียก็ลื่นตรงทางข้างหน้า แต่เขาหันกลับมาคว้าตัวนางไว้ได้ทันก่อนที่จะล้มลงกับพื้น ขอบใจนะ เกือบไปแล้ว กรานาเดียจับแขนของโอลินัวที่พยุงร่างนางขึ้นมา แล้วเดินไปด้วยกัน โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่า อยู่ในสายตาของดวงตาสีเขียวอมทองของเจ้าชายพาโวซาที่มองทั้งคู่อยู่อีกฟากหนึ่งของสวนนั้น ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ จบตอน ต่อในตอนที่ สิบเอ็ด การโจมตีของพวกอันได